ค่ะก็สวัสดีนะคะ สวัสดียามเย็นเนาะหลังจากที่เราได้เลิกจากงานประจำก็มาเยี่ยมน้องวัวกันนะคะทุกคนค่ะก็ต้องยอมรับนะคะสำหรับมือใหม่เนาะที่เจอปัญหาเกี่ยวกับสะดือบวมของลูกวัวนะคะ ค่ะลูกวัวตัวนี้ก็เกิดได้อายุประมาณอ่าสองอาทิตย์แล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นน้องมีการฉี่ออกทางสายสะดือนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะคะ เลยทักไปถามคุณหมอก็ได้คำตอบว่าเอออาจจะเป็นที่แม่เลียสะดือ เลยทำให้สะดืออักเสบ แต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าเออแล้วอาการที่ฉี่ออกมาทางสะดือเนี่ยคือมันปกติหรือเปล่านะคะทุกคน จนทุกวันนี้นะคะก็เราก็ได้แค่ฉีดยายาม่วงนะคะ แล้วก็ยาเบตาดินอะไรเงี้ยแล้วก็สังเกตว่าน้องมีอาการบวมขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านั่นเอง บวกกับยาฆ่าหนอนไปด้วยนะคะ พอสะดือน้องแห้งนะคะ เราก็ได้ทำการดึงสะดือออกนะคะ แล้วสังเกตเห็นเหมือนมีไส้ที่เป็นคล้ายๆไส้ยางรถนะคะ ไส้ไก่นะคะโผล่ออกมาจากตัวสะดือประมาณหนึ่งนิ้ว ก็เลยทำการฉีดเบตาดีน ฉีดยาม่วงแล้วก็ยาฆ่าหนอนให้น้องทุกวันนะคะ ทุกวันตอนเช้า หลังจากนี้ก็จะสังเกตอาการน้องไปเรื่อยๆว่าเออจะมีอาการอะไรที่ผิดปกติหรือมีการอักเสบติดเชื้อเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ ขอบคุณ